ศิษยานุศิษย์ฟังเทศจากออนไลน์และมีคำถามว่า มีการถกเถียงกันว่า ทำไม ต้องตรวจน้ำด้วยหรือเมื่อเราทำบุญ บางที่บอกไม่ต้องตรวจก็ได้เอาไปรดต้นมะม่วงยังดีกว่าเอาไปรดต้นไม้ยังดีกว่า น้ำที่ตรวจมันไม่ไหลไปหาญาติของเราหรอก ไม่ใช่อย่างนั้นพึงทราบไว้ว่า ธรรมในพุทธศาสนานี้มีหลายเลเวล เบื้องต้นท่ามกลางที่สุดไงดังนั้นพระศาสดาเนี่ยให้แสดงธรรมให้เป็นดั่งทางสายกลาง ให้เป็นกลางๆยกเหตุยกผลให้โยมได้เข้าใจให้พุทธบริษัทได้เข้าใจ เข้าใจอยู่แล้วก็เข้ายิ่งขึ้นถ้ายังไม่เข้าใจก็จะได้เข้าใจ คำถามที่ถามมาการตรวจน้ำเนี่ยเป็นเบื้องต้น บุคคลที่เข้าวัดใหม่ๆยังไม่เคยทำสมาธิ ก็ต้องอาศัยศาสนาพิธี เพื่อความเป็นระบบระเบียบเรียบร้อย รวมเป็นหนึ่ง ดังนั้นถ้าคนไม่เคยทำสมาธิเอาถ้าบอก ตั้งใจตรวจน้ำนะพระพุทธเจ้าจะให้พรเขาจะมีสมาธิ เขาจะตั้งใจแล้วก็จะระลึกถึงญาติจิตก็จะไม่ส่อสายไปไหน ไม่ใช่ว่าน้ำที่ตรวจนี่จะไหลไปหาญาติของเรานะ เป็นกุศโลบายให้เกิดสมาธิให้ความตั้งมั่นแม้ขณะจิตหนึ่งก็ยังดี หลังจากที่ถวายทานไปแล้วพระคุณเจ้าให้พรอันนั้นคืออนุบาลคือเบื้องต้น ใช่หรือไม่ แต่ถ้าท่ามกลางเคย ไหว้พระสวดมนต์เคยฟังเทศน์จากพระคุณเจ้าแล้ว ก็อาจจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้เพราะเราจิตเป็นใหญ่เรามีสมาธิแล้ว น้อมจิตถึงญาติของเราเลยใช่ไหม แต่ถ้าสูงขึ้นมาอีก เคยนั่งสมาธิภาวนาทำจิตตั้งมั่นทีนี้ไม่ต้องรอพระคุณเจ้าให้พร เราจะทำสมาธิอธิษฐานจิตแผ่บุญช่วงไหนก็ได้ ในตอนเย็นไหว้พระสวดมนต์ตอนเช้าหลังออกจากสมาธิ เอาจิตตั้งมั่นฌานจิตนี่น้อมไปถึงญาติของเราออกชื่อนามสกุลในใจในจิตแล้วนึกถึงส่งไปเลย เห็นไหมมีสามระดับดังนั้นเบื้องต้นอนุบาลก็ต้อง ตรวจพอเป็นพิธีเป็นระเบียบเป็นกุศโลบายให้จิตเกิดสมาธิและเมื่อจิตมีสมาธิจิตนั้นเป็นใหญ่ก็ให้ผลได้จริงเขาจะส่งไปถึงญาติของเขาด้วยพลังแห่งจิตตั้งมั่นนั้นเพราะว่า คำว่าอุทิศก็คือ มีจิตคิดน้อมไป จิตโอนไปจิตระลึกถึงไปจิตส่งไป บุคคลชื่อนั้นชื่อนี้ ลักษณะแบบนั้นแบบนี้คือต้องอาศัยจิตจิตเป็นใหญ่ ถ้าเคยไหว้พระสวดมนต์ภาวนา ก็เก่งขึ้นมาอีกแล้วทีนี้ ก็สามารถ ทำจิตสงบเมื่อพระคุณเจ้าให้พรในขณะนั้นแล้วก็ส่งบุญให้ญาติได้ อุทิศให้ญาติได้ จิตตั้งมั่นมากไปได้ไกลมาก แต่ถ้าเก่งแล้ว เป็นนักภาวนาก็ ไม่ต้องรอให้พร สามารถกำหนดจิตแผ่เมตตาได้ทุกเมื่อ ดังนั้นในคำถามนี้พระคุณเจ้าขอตอบกลางๆว่าในเบื้องต้นก็จำเป็นต้องมีศาสนพิธี ต้องมี การตรวจน้ำอนุบาลพอเขาเก่งแล้วเขาได้ฟังธรรมเขาเข้าใจ เขาจะ พัฒนาขึ้นมาเอง พัฒนาการทางปัญญาเขาก็มีความก้าวหน้า จนถึงการนั่งสมาธิแผ่เมตตาจึงขออนุโมทนาในคำถามนี้ในยอดปัญญาดังนั้นธรรมะมีเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดพึงเข้าใจสาธุอนุโมทนา